สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการไปเรียนนอกทางช่อง Komchadluek tv นะคะ อยู่กับดิฉันทัชนกศรีธเนศชัยค่ะ หรือว่ากุ๊บกิ๊บนะคะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะ กิ๊บพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงของโรงแรม Four Seasons นะคะ มาสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมาคุยกับพนักงานที่นี่ซึ่งเป็นระดับผู้จัดการกันบ้างค่ะ วันนี้กิ๊บอยู่กับสองท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้นะคะ ท่านแรกค่ะกับคุณเมธคุณสโรชินีนภาวงศ์นะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะ คุณพีทพฤกภากรเขจรสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กิ๊บอยากให้ทั้งคุณพีทนะคะและคุณเมธแนะนำตัวเองกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะเมดนะคะตอนนี้ทำตำแหน่ง Sales Manager นะคะอยู่กับ Four Seasons มา สาม ปีแล้วค่ะเมดก็จะดูแลในส่วนของห้องพักและห้องประชุมค่ะ
ค่ะและอย่างคุณพีทล่ะคะ
สำหรับผมนะครับ ตอนนี้อยู่ในส่วนของ Front Office นะฮะ เป็น Assistant Front Office Manager อยู่กับ Four Seasons มาแล้วเป็นเวลาทั้งหมด สอง ปีครับ
อืมเรียกว่าก็อยู่กันมาเวลาใช้ได้เหมือนกันนะคะ
ฮะ
กิ๊บอยากให้ทางคุณเมธค่ะ เริ่มต้นเล่าเส้นทางสายการโรงแรมกับการทำงานในเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการในโรงแรมก่อนว่าเริ่มเส้นทางการทำงานมาได้ยังไงคะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะหลังจากที่เมดเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยเมดก็ค้นพบตัวเองว่าตัวเองเนี่ยชอบงานสายการบริการนะคะหลังจากนั้นเราก็มองหาสิ่งที่ว่าเอ๊ะเราจะทำงานตรงไหนแล้วก็เรียนต่อตรงไหนดีเราก็มาจบที่การที่เรารู้ว่าเราค้นพบแล้วก็ชอบการบริการเราเลยเลือกเรียนต่อด้าน
ค่ะ
hospitality ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็
ค่ะ
search หาข้อมูลว่าสถาบันไหนนะที่เราควรจะไปเรียนต่อแล้วก็ได้มาเลือกที่ Les Roches ค่ะซึ่งติดหนึ่งในสามของโลกค่ะ
อืมค่ะก่อนที่จะมาค้นพบตัวเองแหละว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับการที่ชอบงานบริการ hospitality ต่างๆเนี่ยเริ่มได้ยังไงคะจบปริญญาตรีสาขาสายไหนมาคะ
เป็นสาขา Business English ค่ะ เป็นด้านภาษาค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค้นพบว่า
อ๋อค่ะ
เอ๊ะเราควรจะหา specialist นะคะที่ตัวเองค้นพบแล้วก็ชอบ
ค่ะ
ก็เลยมารู้ว่า hospitality เนี่ยแหละที่เราชอบแล้ว เพราะว่าเรามี
อืม
service mind ค่ะ
ค่ะและอย่างคุณพีทล่ะคะเริ่มสายนี้ได้ยังไงเอ่ย
อย่างของผมเนี่ยตอนเรียนจบมัธยมนะฮะก็คือเรียนจบชั้นม
ค่ะ
.หก ก็เริ่มมองหาอ่าอย่างเหมือนเด็กทั่วๆไปเลยนะฮะก็คือมองหาว่าเออจะเรียนต่อสายไหนดีแล้วก็ไปค้นพบที่ว่าเราเรียนสายศิลป์ภาษามาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีไม่กี่แขนงที่จะเหมาะกับตัวเราแล้วก็เห็นว่าการโรงแรมเนี่ยปีนั้นหรือตอนนั้นเนี่ยอ่าการท่องเที่ยวเนี่ยบูมค่อนข้างมากก็เลยตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อที่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะในสาขา
ค่ะ
Hospitality ตรงนี้เนื่องจากว่าสวิตเซอร์แลนด์ก็ถือว่าเป็นประเทศในลำดับต้นๆที่มีชื่อเสียงทางทางด้านของการโรงแรม
ค่ะตอนนั้นของคุณพีทกับคุณเมธค่อนข้างต่างกันอย่างของคุณเมธเองเนี่ยไปเรียนตอนปริญญาโท
ฮะ
ส่วนของคุณพีทเนี่ยค่ะ เริ่มตั้งแต่ปริญญาตรีเลย
ถูกต้องฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนปริญญาตรีเนี่ยไม่คิดเหมือนคนอื่นเหมือนเพื่อนๆหรอคะบอกว่าอ๋อต้องฉันต้องเข้ามหาวิทยาลัยก่อนนะ ต้องสอบแข่งขันก่อนสอบตรงอะไรก่อนทำไมอะไรเป็นจุดหักเหที่ทำให้เราอยู่ดีว่า จบม หก แล้วฉันจะไปเมืองนอกแล้ว
คือต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจไปเรียนที่นั่นเนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่เราก็รู้ๆกันนะฮะว่าถ้าการไปเรียนต่อเมืองนอกเนี่ยหรือต่างประเทศเนี่ยจะทำให้เราหนึ่งคือ
ค่ะ
challenge ตัวเราเองทำให้เราโตมากขึ้นถ้าเทียบกับนักเรียนหลายๆคนที่เรียนต่อมหาวิทยาลัยในเมืองไทยอะฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยที่สามเนี่ยก็คือว่าเราจะมีโอกาสได้เรียนรู้ในส่วนของวัฒนธรรมแล้วก็ความเป็นอยู่แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของคนของคนที่นั่นด้วยซึ่งเรื่องของคนเนี่ยจริงๆแล้วอย่างอย่างที่ทุกคนรู้นะฮะโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช
พี่เมธเองหรือ่คนที่ทำงานโรงแรมตรงนี้เองเนี่ยเราจะรู้ว่าเรื่องของคนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดฮะ
อืม ค่ะ
ใช่
เรียกว่าสองท่านนี้นะคะ เริ่มต้นมาสู่งานสายการโรงแรมการให้บริการต่างๆ ได้เนี่ย ก็เกิดจากการไปเรียนทำให้มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลย
ฮะ
มาถามทางคุณเมธก่อนละกันค่ะ คุณเมธคะ พอตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้าที่จะเราตัดสินใจละจะไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์ละไปเรียนที่เรื่องการโรงแรมละ ก่อนหน้านี้เคยทำงานด้านสายนี้มาก่อนไหมคะ
ก่อนหน้านั้นไม่เคยเลยนะคะแต่ว่าหลังจากที่เราได้ไปเรียนเนี่ยแล้วเราทำให้เราชัดเจนตัวเองมากขึ้นว่าตรงนี้แหละที่เราชอบแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราจบเราก็กลับมาคิดว่าเอ๊ะต่อจากนี้เนี่ยหลังจากที่เราเรียนจบเราก็ต้องเริ่มสมัครงานแล้วก็เริ่มมองหาโรงแรมในฝันที่เราอยากจะเข้ามาทำงาน
อืม ค่ะ อืม
แล้วเป็นเชื่อกันว่าเด็กนักเรียนโรงแรมเนี่ย Four Seasons เนี่ยก็ต้องเป็นแบรนด์อันดับต้นๆเลยที่คิดขึ้นมาในใจว่าหลังจากที่เราจบสาขาตรงเนี้ย
ค่ะ อืม
Four Seasons เนี่ยแหละจะเป็นที่ที่เราอยากเข้ามาทำงานค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างคุณพีทล่ะคะ
อย่างของผมเนี่ยคือตั้งใจไว้เลยว่าพอจบแล้วจะต้องทำงานกับ Four Seasons ให้ได้เนื่องจากว่าการเรียนในระดับปริญญาตรีกับปริญญาโทจะแตกต่างกันตรงที่ว่าปริญญาตรีเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ฝึกงานในแต่ละที่นะฮะซึ่งตัวผมเองก็ผ่านการฝึกงานมาหลายๆที่ในช่วงที่ที่เรียนอยู่นะฮะก็ทำให้คนพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
Four Seasons เป็นแบรนด์ที่เหมาะกับกับเราแล้วก็เราอยากที่จะร่วมงานก็เลยส่งเรซูเม่ผ่านทาง corporate แล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาทำงานตรงนี้
ค่ะ อย่างให้ทางคุณพีทได้เล่าก่อนค่ะว่าตอนใช้ชีวิตเรียนปริญญาตรี
ฮะ ฮะ
สี่ ปีที่เลโรชเนี่ย
ฮะ
นะคะมีการวิธีการเรียนยังไงบ้างใน สี่ ปี คร่าวๆให้คุณผู้ชมได้เข้าใจเห็นภาพเลยอ๋อถ้าฉันส่งลูกไปเรียนปริญญาตรีหรือว่าเอ๊ะถ้าตอนนี้น้องๆบางคนอยู่มห้ามหกแล้วแบบมีความฝันจังอยากเรียนปริญญาตรีที่ต่างประเทศแบบคุณพีทบ้างเนี่ยค่ะมันชีวิตที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกกันเลยว่าชีวิตที่นั่นค่อนข้างสนุกนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ด้วยด้วยตัวของโรงเรียนเนี่ยถูกออกแบบมาให้เหมาะสำหรับการเรียนการโรงแรมเลยเพราะว่าสาขาหลักที่สอนที่นั่นคือการโรงแรม
ค่ะ
สิ่งแรกถ้าสมมติเราเราไปเรียนในระดับปริญญาตรีนะฮะก็ปีแรกจะเป็นในส่วนของ operation ทั้งหมดแล้วก็บวกกับ academic ครึ่งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็คือปีแรกจะเรียนเรื่องของ service ทั้งหมดสอนว่าโรงเรียนจะสอนให้เราเสิร์ฟ อ่าเป็นสอนให้เราอ่าทำหน้าที่เป็น receptionist เป็นเนี่ยฮะหลังจากนั้นพอปีที่สองมาก็จะเป็นในเรื่องของครัวเราก็จะทำอาหารเป็นในขณะเดียวกันเราก็จะมีโอกาสเรียนในส่วนของ
อืมค่ะ
academic ทั้งหลายแหละด้วยพอมาปีที่สามปุ๊บเนี่ยจะเปลี่ยนละจาก operation จะเป็นในส่วนของ management นะฮะก็จะมามีในส่วนของอ่า financial เข้ามาเกี่ยวข้อง marketing เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรก็ตามที่เราจะต้องวิเคราะห์ในระดับของ management นะฮะแล้วก็ปีสุดท้ายเองเนี่ยก็จะในในเรียนในลักษณะที่ยากขึ้นเพราะว่าต้อง
ค่ะ อืม
groom ให้เรามาเป็นผู้บริหารให้ได้หลังจากที่จบการศึกษามาแล้ว
ค่ะ แล้วตอนที่เรียนระดับปริญญาตรีเนี่ยค่ะ
ฮะ
เรียนเป็นภาษาฝรั่งเศสหรือว่าภาษาอังกฤษคะ
เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดฮะแล้วก็
อืม
อ่าตอนฝึกงานเองก็มีโอกาสได้ใช้ภาษาที่ที่ตัวเราเรียนมาด้วย แต่นอกจากนี้เนี่ยทางโรงเรียนหรือว่ามหาลัยอะนะฮะจะสอนให้เรียนภาษาที่สามด้วยก็คือขึ้นอยู่กับน้องๆหรือว่าเด็กๆอะนะฮะที่ไปเรียนว่าจะเลือกแบบไหนว่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสเยอรมันหรือว่าจะเป็นในส่วนของภาษาอื่นที่โรงเรียนมีเปิดสอน
เพื่อนร่วมห้องล่ะคะของปริญญาตรีเนี่ยเป็นชาติไหนบ้าง
จริงๆต้องบอกว่า mix นะผมว่านี่คือโอกาสดีอีกโอกาสหนึ่งที่ทำให้เราได้ในส่วนของ
ค่ะ
culture ตรงนั้นมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าเด็กเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ Asian เลยมีอเมริกันด้วยแล้วก็มีในส่วนของ
ค่ะ
European ด้วยเนี่ยฮะ
อืมค่ะ
ถือว่าถือว่าเป็นเป็น good mix จริงๆฮะ
ทางฝั่งของคุณพีทนะคะเป็นระดับปริญญาตรีแต่ว่าถ้ามาฝั่งทางคุณเมธบ้างค่ะเป็นปริญญาโทไปถ้าไปเรียนที่นู่นระดับปริญญาโทเนี่ยต้องมีการเรียกว่าเขาบังคับไหมคะเพราะว่าหลักสูตรปริญญาโทบางที่ต้องบอกว่าต้องมีประสบการณ์การทำงานมากี่ปีกี่ปีในด้านนี้ก่อนถึงจะสามารถสมัครเข้าเรียนปริญญาโทได้และอย่างที่สถาบันแห่งนี้ล่ะคะ
สถาบันแห่งนี้นะคะเขาก็จะคัดคนที่ผลการเรียนนะคะแล้วก็จะมี specification ที่เขาจะบอกว่าต้องการอะไรบ้างนะคะมีทั้ง ไอ เอลส์ นะคะที่ว่าเราจะต้องได้ระดับเท่าไหร่เพราะว่าไปเรียนที่นู่นภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักที่ใช้ในการสื่อสารเราก็จะต้องผ่านตัวนั้นนะคะแล้วพอเรียนไปแล้วเนี่ยของเมย์จะเน้นด้านการบริหารนะคะแล้วหลังจากนั้นเทอมสุดท้ายเนี่ยเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะไปทางด้าน
ค่ะ
Marketing หรือว่า Finance ซึ่งตัวเมย์เองเนี่ยก็เลือกทาง
อืม
Marketing เพราะว่าเรามีความสนใจทางด้านนี้มากกว่าค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหลักสูตรปริญญา
หนึ่งปีค่ะใช่
โทหนึ่งปีนะคะเรียนภาษาอังกฤษหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าความเป็นอยู่เนี่ยซึ่งเนื่องจากเราเป็น French part นะคะเราก็จะได้รู้ภาษาฝรั่งเศสมาบ้างค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่
ก็คือว่าเพราะว่าโรงเรียนที่ตั้งอยู่สถานที่ตั้งของโรงเรียนเนี่ยอยู่ในฝั่งของเรียกว่าฝั่งที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสในประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ค่ะถูกต้อง
ก็เลยทำให้ต้องจำเป็นที่ต้องมีความรู้ด้านนี้ด้วยเพราะก็ต้องยอมรับว่าอย่างสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะถ้าเป็นฝั่งที่พูดฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็ใช้ฝรั่งเศสเป็นหลักเหมือนกันมากกว่าภาษาอังกฤษ
ถูกต้องค่ะ
แล้วเพื่อนร่วมห้องล่ะคะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีประสบการณ์การทำงานมาแล้วหรือว่าไม่เคยทำงานสายโรงแรมมาเลยมาเรียนด้วยกัน
จะมีทั้งหลากหลายค่ะ มีทั้งสองแบบ มีทั้งคนที่เคยทำงานมาแล้ว มีประสบการณ์ หรือว่าเป็นคนที่เพิ่งเรียนจบปริญญาตรีเลย
ค่ะ
นอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ย การที่เราได้ความรู้แล้วเนี่ย เราสามารถได้ connection เพิ่มขึ้นเพราะว่าเพื่อนแต่ละคนที่เรียนจบเนี่ย
อืม ค่ะ
ทุกคนก็ทำใน hospitality อย่างเวลาเราไปไหนเนี่ย เราก็สามารถติดต่อเพื่อนให้
อา
ให้ช่วยกันหาห้องหาอะไรหา connection หางานที่
ค่ะ
ที่เหมาะสมกับเราได้ค่ะใช่
ค่ะ คุณเมธคะ คุณเมธเรียนปริญญาโทจบแล้วเนี่ยหนึ่งปีจบละ ระหว่างนั้นค่ะพอจบแล้วคนเรามันเป็นเรื่องปกติเลยฉันต้องเริ่มหางานแล้วล่ะ
ค่ะ
ไปเรียนด้านนี้มาจากแต่ก่อนเนี่ยเรียนด้านบริหารเรียกว่าบริหารธุรกิจได้ไหมก่อนอันนี้เรียนเป็นด้านภาษามา
ใช่ค่ะจะเน้นไปด้านภาษา
แล้วตอนนี้มาเปลี่ยนสายมาเป็นโรงแรมอย่างชัดเจนเลยเนี่ย ยังไงบ้างคะกับการหางาน เริ่มยังไงเอ่ย
เริ่มเลยนะคะพอเราเริ่มจะจบเทอมสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะโรงแรมไหนที่เราอยากจะเข้าไปทำงานหลังจากเรียนจบ
ค่ะ
อันดับแรกที่แวบขึ้นมาในใจ Four Seasons เลยค่ะเพราะว่าตอนเราเรียนอยู่เนี่ยเขาก็จะมี
อืม
มีเป็นเหมือน case study นะคะของโรงแรมต่างๆให้เราเรียนแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ Four Seasons และด้วย Standard and Service ของ Four Seasons ซึ่งเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นมีชื่อเสียงอยู่แล้วเนี่ยค่ะทำให้เราคิดว่าแบรนด์นี้แหละนะเวลาที่ฉันเรียนจบเนี่ยฉันจะต้องสมัครงานที่นี่เป็นที่แรกค่ะ
ค่ะ คือตอนนั้นยื่นเรซูเม่ส่งเรซูเม่เข้ามาหรือว่ามีทางตัวแทนจากทาง บริษัทโรงแรมต่างๆเนี่ยมาหาเราที่โรงเรียนคะ
มีทั้งสองแบบค่ะแต่ของตัวเมดเองเนี่ยเมดสัมภาษณ์กับทาง
อืม
เอช อาร์ เลยส่งใบสมัครเข้ามาทาง เอช อาร์ เลยแล้วด้วยที่เราจบเลโรชนะคะที่นี่ส่วนใหญ่ก็มีเด็กเลโรชเยอะนะคะ
อืม อืม
ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาสัมภาษณ์ค่ะแล้วก็ผ่าน step แต่ละ step เข้ามา
และอย่างคุณพีทล่ะคะวิธีการกว่าจะมาวันนี้ได้ทำงานใน Four Seasons เนี่ยเป็นคล้ายๆคุณเมธไหมเอ่ยเริ่มมายังไง
ของผมจะแตกต่างจากคุณเมธตรงที่ว่า
ค่ะ
corporate จะเข้าไปที่โรงเรียนฮะมีก็จะมีจากหลาย
อืม
ๆ แบรนด์ แต่อย่างที่บอกว่าผมตั้งใจอยู่แล้วว่าจะต้องทำงานกับ Four Seasons ให้ได้ เนื่องจากชื่อเสียงที่ Four Seasons มีมานานในเรื่องของคนเรื่องของ Standard Culture Service ทั้งหมดนะฮะ ก็พอตอนนั้นเนี่ยพอ corporate เข้าไปก็มีการสัมภาษณ์ผ่าน process ทั้งหมด แล้วก็เลือกแล้วว่าจะต้องเป็นของ Four Seasons ที่ Thailand ของผมเนี่ยจะแปลกตรงที่ว่าก่อนที่จะมารับตำแหน่งนี้เนี่ยของผมจอยในส่วนของ Manager in Training Program ก่อนซึ่งเป็นโปรแกรมที่
ค่ะ
จะรับเฉพาะเด็กนักเรียนการโรงแรมนะฮะจากสวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นทั้งหมดจะมี สาม โรงเรียนก็คือ Les Roches Grillon แล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่งคือ Eco Hotel de Lausanne
ค่ะ
การสัมภาษณ์ทั้งหมดเนี่ยเสร็จสรรพซึ่งซึ่งต้องยอมรับเลยว่า Four Seasons เนี่ยให้โอกาสกับเด็กทั้ง สาม โรงเรียนเป็นอย่างมาก พอเรามีโอกาสได้มาตรงนี้เนี่ยนอกจากที่ผมจะได้อยู่ Four Seasons แล้วจากกรุงเทพแล้วผมก็ยังมีโอกาสไปอยู่ Four Seasons เชียงใหม่ Four Seasons Tented Camp นะฮะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ อืม
property ที่ค่อนข้าง unique มากสำหรับ Four Seasons ของประเทศไทย
ค่ะ
ก็ทั้งหมดโปรแกรมเป็น สิบแปด เดือนนะฮะฝึกในส่วนของ Manager in Training ฝั่ง Rooms แล้วก็ถูกโปรโมทเมื่อไม่นานมานี้เองเพิ่ง สอง เดือนนะฮะในตำแหน่ง Assistant Manager Front Office ตรงนี้ฮะ
ค่ะ คุณเมธมองว่าที่เราไปเปลี่ยนสายทางอาชีพเลยแหละอันนี้เรียกว่าเปลี่ยนเลยจากตอนแรกคิดเราว่าตอนนี้ต้องไปหาอะไรที่เป็นพิเศษที่เหมาะกับเราแนวทางของเราแล้วค่ะ คิดว่าการไปเรียนต่อต่างประเทศกลับมาเนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้างในการเลือกเรียนสายโรงแรมครั้งนี้อะค่ะ
ค่ะอันดับแรกเลยนะคะสวิตเซอร์แลนด์เมื่อพูดถึง hospitality เนี่ยแบบแรกประเทศแรกเลยที่พูดถึงก็คือสวิตเซอร์แลนด์ที่นั่นเนี่ยให้ความรู้เรามากมายที่เราไม่สามารถหาได้จากเมืองไทยอันดับอันดับต่อไปก็คือเราได้เพื่อนนะคะ culture ไม่เหมือนเราไม่เหมือนเมืองไทยซึ่งเราไม่สามารถหาที่นี่ได้ค่ะใช่
ค่ะ แล้วอย่างคุณพีทล่ะคะ
ของผมจะได้ในส่วนของการเรียนรู้ในเรื่องของคน แล้วก็ challenge ตัวเองในเรื่องที่ว่าการไปใช้ชีวิตต่างประเทศเนี่ยเราต้องอยู่ด้วยตัวเองนะฮะ
ค่ะ
แล้วเรื่องภาษาก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนแรกเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมันยากมากสำหรับเราตอนแรกๆเลยเพราะเนื่องจากว่าเราไปตั้งแต่ตอนเด็กๆอายุสิบแปด สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่พอไปอยู่ที่นั่นเนี่ยหลายๆครั้งเรารู้สึกเลยว่าเด็กทุกๆคนที่ไปเรียนที่นั่น ทุกคนช่วยเหลือกันจริงๆ แล้วก็ทำให้เราเรียนรู้ได้ได้เรื่องของเพื่อน และในขณะเดียวกันทุกๆอย่างในเรื่องของ hospitality อะนะฮะมันก็ตามมา
อืมค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงตัวอย่างจากสองท่านเท่านั้นนะคะที่มาพูดคุยกับเราเป็นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จจากของโรงแรม
ฮะ
Four Seasons นะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณเมธและคุณพีทมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมคะที่เรียกว่าก็เป็นทำงานในตำแหน่งระดับผู้จัดการเหมือนกันแหละจากโรงแรมแห่งนี้นะคะจะมาพูดคุยกับเราถึงประสบการณ์ของพวกเขาในการไปเรียนต่อต่างประเทศค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
นะถามว่ายากไหมจริงๆแล้วไม่ยากถ้าเราชอบ
จบต่างประเทศต้องเป็นลูกคุณหนู